ครับพี่น้อง มาปานเอากิน
แล้วก็
เอาด่าเอาถึงบ่ลูกยังผมไม่อีกเด้อ นี่แม่เป็นแผนกตัด <laughs> เจ้าแผนกตัดแต่ลูกไป หมุนติ้วๆเลยล่ะหมุนไปเลย เด็กเส้นมื่อนี้พี่น้องเด็กเส้น มันพอดีสุกเนาะ
หนวดปลาหมึก
เออ
หนวดใจ
ยิบกินรสมัน กัดง่ายกว่านะ เอามาพี่น้อง นี่กุ้งสดพร้อมด้วยพี่น้องตำข้าวปุ้นกุ้งสดลวกปลาหมึกนั่นแหละเนาะ อืม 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 อืม
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บเลยแท้
ปลากุ้งเหี่ยวในตู้เย็น
เนาะคือมึงดูไอ้ตำ
บ้าเผ็ด ทำทุกร้านกิน ว่าจะได้กินจนวิ่นเนาะนี่เนาะ ลืมนี่จนวัน
ผักเนาะ
อย่าซีดกูบอกมึงกินมึงอย่าซีดแหม
โอ้ยอยู่ในทิกตอกกันบ่ มันกินใหญ่ลงให้หน้าบ่ นี่กระดูกอ่อนมันครับ ใช่รวมหมุนทุกที่อร่อย ลงเด้อน้องม่วนขออนุญาตให้พี่น้องเด้อเข้าตากัน เอาละเอาละ
ขนาดขึ้นมาถึงเรื่องยังตามล่ามัน
อืม ลองย่องหน้าดูว่าหน้าต่ำแจกกันหน่อยบ่บอกความจริงเอา
ใครก็ไม่ดีดปากเลย
แซ่บที่สุดเลย
ว่าน่ะพี่น้องว่า
แบบนี้ละ
อืม
แซ่บกว่าข่อยตำอยู่
เอาเลย กินช่วยกัน สองอันนั้น สองหมก บน ยำจนปวดกรามแล้วปลาหมึกอะไร
แซ่บเหลือเกิน
นี่หน่อยให้ยางดีดีอะไร คน นี่หน่อย อย่างเด้อพี่น้องเด้อ
พอน้ำอุ่นกระเพาะปลากิน
ไหนก่อน
ซื้อมาแล้วเจ้าบอกกินเนาะ บ๊ายบาย
นี่กำไก่กับซ้ำบาทเนี่ยพี่น้องเลย
คอยซื้อเพื่อนนางทิ้งเมื่อคืนนึกว่าเพิ่นจะกินน้ำแบบบ่กิน
อืม
เพราะว่าบ่อยาก
มันอิ่ม แมงวันนี่คือกำจัด
มันหนึ่งเป็นร้อยๆโล
อืม
มีเบิร์ดทำเราของร้านค้าเต็มอยู่
อืม ฤดูมันมันนี่เนาะ
มันบ่หนาแม่นเนาะ แมงวันฤดูมันหนาฝนมาแม่น ก็บ่ฮู้เนาะ แล้วแต่ สถานการณ์
อืม นี่ป่ะ ป้งไปวุ่นเลย นี่เด้อพี่น้องขอตัวขออภัยเด้อเอากันเองเนาะล่ะเนาะบ่ได้ขี้เกียจกันดอกหน้าหลานกินกันนี่แหละลุยลุย นี่ อืม ขออนุญาตได้พี่น้อง เออคำนี้นี่นี่
ทำยังไงเนาะ
อืม
มันนี่สิมีแขกมาเยือนแล้วมัน
บ่
แขกรับเชิญ แขกบ่มีเกิด
แขกมาทางไหนเนาะบัดนี้
อืม มาจากสปปลาว ที่มาเยือนนะมัน
น้องอ้วนบ่
อืมกะน้องหะแหละ น้องชายกับน้องสาว
อืม
ที่ตำหุ่งบ่ตอนหลับ
เป็นกุ้งก็อันนี้เลี้ยว น้องเจ้าไม่เนี่ย
แต่พ่อปลาเราอดชากินอยู่นี่ จะได้มันซื้อมาถุงหนึ่งห้าสิบบาทเลย มันก็แช่อยู่แต่ว่า กิน
ยังดีนาถามมาแซ่บว่ามันยกโป้ให้เลยตอนนี้ดังทำมาเสื่อใจว่า เพราะเป็นประเทศเป็นเจ้า
เดี๋ยวนี้เริ่มเข้าเข้าร่องเข้ารอยแล้ว แต่ก็ยังเว้ายากอยู่เป็นบางเรื่อง แต่ก็รู้เรื่องกว่าเก่าอยู่
น้ำลายเขาไว้รุ่นเขาเขาแล้ว เขาบอกใจเขา
ฝึกอบรมอย่างดีว่าซั่นซะ แต่ว่าเสียอย่างเดียวน้องคิง
เสียอย่าง
เสียเวลาบอกเราแหละ เราสิลืมต้องแบบกำชับแบบเราตลอดเวลา อืม ถ้าบอกกำชับ สบายมาก อยู่ที่ว่าส่วนเห็นยังก็เห็ดบ่หิบ่ฮะ
บ่กี่ครับ
อืมบ่ขี้ข้านถ้าเห็นยังก็เห็ดถ้านอนก็นอน
นั่น
ถ้าเห็ดเวียกก็เห็ดเวียกถ้าบ่พาเห็ดหยังก็คือพานอนบนมือ
เก็บทนนี่เด้อ
อืม
อันเปรียบเทียบก็ได้ย้อนอยู่พี่น้อง
ส่วนดีหลายกว่าส่วนเสีย
แม่น
ส่วนเสียเนี่ยคือแบบ ต้องแบบกำชับเว้าหยังก็ต้องแบบคือต้องมาเข้าเด้อ มาแล้วบ่เข้าต้องแบบนี้บอกให้มาเข้าเด้อเออ ถ้าบ่ลำไรแล้วก็แล้วบ่ได้สแต็กแล้วข่อยนะ <laughs> เดี๋ยวนี้ยังว่าใกล้แล้วเดี๋ยวนี้ช่วงแรกๆก็เป็นจังซั่นพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวนี้ใกล้แล้วเดี๋ยวนี้รู้เรื่อง
แต่มีเรื่องดีมันก็ดีอย่างหนึ่งมันก็เบาแรงกินกุ้งมาละ อืมมันก็ แต่เขาก็มีเวลาเห็นแนวอื่นพี่น้อง ร้านเฮ็ดตรงนี้หน้าสาวเฮ็ดตรงนี้หน้าเบ้าเฮ็ดตรงนึงนะแม่เนาะ แต่มื้อนี้สิมีแขกบ่มีเกิบมาอีกเอาบาด
อืม
เพิ่นสิมาเฮ็ดเลือดแปลงเป็ดให้กินเพิ่นว่า
มีเป็ดปะล่ะ
ชื่อเอา
อืมเป็ดป่ะ
ไม่มีเป็ดเลย
หลายหมด
จุ๊บจุ๊บเลย
จุกอะ เบิ่งกล้อง
เอามาลองซิป
ดูกล้องให้หน่อยเดี๋ยวกล้องไม่เดิน
มีการซิปด้วย เดินอยู่ฮะก็ได้เก้านาที
โอเคครับเอากินตัวแล้ว ก็ได้จบคลิป
กินมันเบิร์ดพอดีอ่ะ
ว่า คลิปนี้บ้าเบ็ดไม่ได้ทายถ้ำผมได้กินด่วนเนี่ยบางทีเราได้ทายถ้ำก็ไม่ได้กินด่วนนะ เดี๋ยวขอซอกหากุ้งก่อนพี่น้องกุ้งเขาย่างมาไหมโอ้นี่เด้
นี่แค่นี้มัน
ได้
หนึ่งต้น
ให้ร้านเลย อืม
ทุกนี่คือกี่เป่านะกินเจ็บเนาะ
เอากุ้งแต่ว่ามันแก่กุ้งทะเลเนาะล่ะครับแต่ว่าเราต้องทำคนสะอาดในไส้ในท้องก่อน
ไปใส่
ยิ้มเนาะ
อืม
ร้านไปเอาบนกล่องมา เออ เมืองหน้าร้านหอยน้ำเนี่ย จ้าเอ๋พี่พี่น้องเมืองเงี้ยย่อยเงี้ยยาง
เผ็ด
เอาพี่น้องเบิ่งผลงาน
ผลงาน
แล้วคลิปนี้ไปซ้ำนี่เนาะล่ะเนาะ
จ้า
ลองดูพี่น้องอันขอดๆแบบนี้ว่ากรอบๆนั่นนี่เนาะพอไม่คลิปหน้าครับ